ยินดีต้อนรับสู่ Sa car review ช่องที่นำเสนอรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดพร้อมรายละเอียดเชิงลึกเพื่อให้คุณได้รับข้อมูลที่ครบถ้วน วันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับ Honda CR-V สองพันยี่สิบห้า SUV ที่ได้รับการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ เทคโนโลยีสมรรถนะและระบบความปลอดภัย Honda CR-V สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับการออกแบบที่ทันสมัยและโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น กระจังหน้าแบบใหม่เสริมความโดดเด่นด้วยไฟหน้าเลดที่ออกแบบให้มีความคมชัดมากขึ้นช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ยามค่ำคืน กันชนหน้าและหลังได้รับการออกแบบให้ดูดุดันและมีสไตล์มากขึ้น เส้นสายตัวถังที่เรียบหรูช่วยให้รถดูมีความพรีเมียมมากขึ้น ในขณะที่ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด และ สิบเก้า นิ้วเพิ่มความสปอร์ตและความมั่นใจในการขับขี่ ในด้านสมรรถนะ Honda CR-V สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบที่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าและแรงบิด สองร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตร ระบบเกียร์ ซี วี ที ถูกปรับปรุงให้มีการตอบสนองที่ดีขึ้นช่วยให้การเร่งความเร็วเป็นไปอย่างราบรื่นและประหยัดน้ำมันมากขึ้น อีกทั้งยังมีรุ่นไฮบริดที่ใช้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่และลดการปล่อยไอเสียระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบขับเคลื่อนล้อหน้าและขับเคลื่อนสี่ล้อเพื่อรองรับทุกสภาพถนน ภายในห้องโดยสาร Honda CR-V สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบให้กว้างขวางและหรูหรายิ่งขึ้น วัสดุภายในเป็นเกรดพรีเมียมเพิ่มความรู้สึกสบายและทันสมัย เบาะนั่งได้รับการออกแบบให้รองรับสรีระของผู้ขับขี่และผู้โดยสารเพิ่มความสบายในการเดินทางระยะไกล คอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาด สิบจุดสอง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงพรีเมียมช่วยเพิ่มอรรถรสในการขับขี่ นอกจากนี้ยังมีระบบชาร์จไร้สายและช่องเสียบ ยู เอส บี หอลายจุดเพื่อรองรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ Honda CR-V สองพันยี่สิบห้า มีระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซนที่ช่วยให้ผู้โดยสารทุกที่นั่งได้รับความเย็นสบายอย่างทั่วถึง เบาะหลังสามารถปรับเอนได้เพื่อเพิ่มความสบายในการเดินทางช่องเก็บสัมภาระด้านหลังมีขนาดใหญ่ขึ้นและสามารถพับเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่ได้มากขึ้น ทำให้เหมาะสำหรับครอบครัวที่ต้องการรถที่มีความอเนกประสงค์ Honda CR-V สองพันยี่สิบห้า ยังมีระบบขับขี่แบบหลายโหมดที่ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถปรับแต่งการขับขี่ตามสภาพถนนและสไตล์การขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นโหมดประหยัดน้ำมัน โหมดสปอร์ตที่เพิ่มการตอบสนองของเครื่องยนต์ หรือโหมดออฟโรดที่ช่วยให้สามารถขับขี่ในเส้นทางที่ท้าทายได้อย่างมั่นใจระบบกันสะเทือนถูกปรับปรุงให้มีความนุ่มนวลและเก็บแรงสั่นสะเทือนได้ดีขึ้นช่วยให้การขับขี่มีความสบายยิ่งขึ้น ในแง่ของความปลอดภัย Honda CR-V สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบให้มีโครงสร้างตัวถังที่แข็งแกร่งขึ้นเพื่อลดแรงกระแทกจากการชน พร้อมถุงลมนิรภัยรอบคันช่วยปกป้องผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ระบบเบรก เอ บี เอส และระบบกระจายแรงเบรกช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการหยุดรถนอกจากนี้ยังมีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันและระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวเพื่อให้มั่นใจได้ในการขับขี่ทุกสภาพถนน ในด้านเทคโนโลยี Honda CR-V สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับระบบ Honda Sensing ที่ได้รับการพัฒนาให้ฉลาดขึ้นประกอบด้วยระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลนและช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบตรวจจับมุมอับสายตาและกล้องมองภาพรอบคันช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ เทคโนโลยีช่วยจอดอัจฉริยะช่วยให้การเข้าจอดเป็นเรื่องง่ายยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบแสดงข้อมูลบนกระจกหน้าเพื่อให้ผู้ขับขี่สามารถดูข้อมูลสำคัญได้โดยไม่ต้องละสายตาจากถนน Honda CR-V สองพันยี่สิบห้า ยังมีระบบสั่งการด้วยเสียงที่ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมระบบต่างๆได้โดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย ระบบนำทาง จี พี เอส ที่ทันสมัยช่วยให้สามารถค้นหาเส้นทางได้อย่างแม่นยำ และระบบเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตช่วยให้ผู้โดยสารสามารถใช้งานออนไลน์ได้อย่างสะดวก ในด้านของความสะดวกสบาย Honda CR-V สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเบาะนั่งที่สามารถปรับอุณหภูมิได้ ช่วยให้ผู้โดยสารรู้สึกสบายในทุกสภาพอากาศ ประตูท้ายไฟฟ้าแบบแฮนด์ฟรีช่วยให้การเปิดปิดสะดวกยิ่งขึ้นเมื่อถือของ ระบบกันเสียงรบกวนถูกปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นช่วยให้ภายในห้องโดยสารเงียบขึ้นแม้ขับขี่ด้วยความเร็วสูง Honda CR-V สองพันยี่สิบห้า เป็นรถ SUV ที่มีความสมดุลระหว่างสมรรถนะ ความปลอดภัยและเทคโนโลยีที่ทันสมัยเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่มีความอเนกประสงค์ รองรับการใช้งานทั้งในเมืองและการเดินทางไกล ด้วยดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวเทคโนโลยีที่ครบครันและเครื่องยนต์ที่ทรงพลังทำให้ Honda CR-V สองพันยี่สิบห้า เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดในตลาดรถ SUV หากคุณชอบรีวิวนี้และต้องการติดตามข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Sa car review เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตเกี่ยวกับโลกยานยนต์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฉันได้ขยายเนื้อหาให้ครบ หนึ่งพันสี่ร้อย คำแล้วหากต้องการแก้ไขหรือเพิ่มเติมอะไร แจ้งได้เลย